พี่นพพี่นพจะซื้อโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องอะรหัสต่อท้ายมันคืออะไรอะ
อ่ะ ก็จริงๆ มันจะมีแบ่ง segment ของ CPU ไว้เลย คือ U เนี่ยจะเป็นประหยัดพลังงาน เอช เอส เนี่ยมันจะเป็นแบบ High Performance เป็นโน้ตบุ๊ก Gaming แบบยังรักโลกอยู่อะไรประมาณเนี้ย
แล้ว Ryzen เจ็ด U กับอันเนี้ย Ryzen ห้า เอช เอ็กซ์ Ryzen เจ็ดต้องแรงกว่าใช่ปะ
อ่ะ Ryzen เจ็ด ต้องแรงกว่าไหมไม่จำเป็นเสมอไป พอมันเป็นรหัส U อ่ะ ที ดี พี ของ CPU อ่ะมันจะกินแค่ประมาณสัก สิบห้า วัตต์ แต่พอเป็นตัว เอช เอส น่ะมันจะกินอยู่ประมาณ สามสิบ วัตต์กว่า กินไฟเยอะกว่ามันก็แรงกว่า
แล้วมันมีแรงกว่านี้ไหม
มีแรงกว่านี้ไหมอ่ะ เครื่องนี้ก็ได้ อันเนี้ยจะลงท้ายด้วย เอช เอ็กซ์ X ก็คือเหมือนกับย่อจาก
อ่ะ
Extreme อันนี้ก็จะกินไฟมากกว่า น่าจะอยู่สักประมาณ สี่สิบห้า วัตต์อะไรประมาณนี้
แล้วถ้าผมจะเล่นเกมมันต้องเป็นรหัส เอช เอ็กซ์ อย่างเดียวปะ
จริง ๆ ไม่จำเป็นนะ เอช เอส เล่นได้เหมือนกัน อย่างเครื่องนั้นก็ได้อะไปดูเครื่องนั้นกัน อย่างเครื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming แต่เขาใส่ตัว
อ่ะ
เอช เอส ออกมาเพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะไม่หนาเกินไปแล้ว เพราะว่าความร้อนมันไม่ได้ร้อนเยอะ
แล้วเลขเจ็ดกับเลขแปดอ่ะ
ไอตัวเลขด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอก generation เป็นเลขเจ็ดเนี่ยหมายถึง Gen เจ็ด เป็นเลขแปดเนี่ยก็ แปดพัน ซีรีส์แต่อย่างตัวเมื่อกี้เราจะไม่เห็นเลขเจ็ดเลขแปดใช่
ใช่
อันนั้นมันจะเป็นถัดไปก็คือเป็น Ryzen เอ ไอ ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุด เอางี้ไหมเดี๋ยวเราเอาเครื่องนี้ลองไปเล่นเกมที่บ้านดู เครื่องนี้สองหมื่นกว่าบาทป่ะอ่ะมาลองดูนี่เลย เอช พี Victus เครื่องนี้ใช้ Ryzen ห้า แปดหกสี่ห้า เอช เอส การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ ลองดู หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม Delta Force เนี่ยสามารถเล่นได้เหมือนกัน แล้ว CPU เนี่ยรันอยู่แค่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้น เอช เอส เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ขอแค่อย่าเป็น U ก็พอแล้ว ถ้าดูแล้วอยากได้เครื่องนี้นะ ไปซื้อที่ Banana ตกเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือน หรือใช้บัตรประชาชนผ่อนได้ สี่สิบแปด เดือน และยังมีโค้ดส่วนลดพิเศษ บี เอ็น เอ เอ็ม ดี เอ ไอ ลดไปเลย สองพัน บาทสำหรับตระกูล Ryzen เอ ไอ ใครที่สนใจสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Banana เลย